ออกตีนซ้ายนะครับขวาโต้มานี่พระรามจอมผมตัดขาเลยทีเดียวนี่นะครับโยนทอดแหทอดไปทีเดียวล้มแล้ว มาว่า
เดินมาได้สักอย่าง
เขาพื้นชุดเดียวของเราหมดแล้วหมดเลยหมดเลยไหม
ไม่ได้เอาข้าวให้มันกินหรอวะ
ยกสี่ยกเดียวยืนรับ
เป็นรับ
ต่อยมวยตามใจตัวเองต่อยยังไง
สามยกแตกแล้ว
ยอมก็เฉย
เขาเดินมาให้เตะไม่เตะ
ๆไม่เตะเขา
ซ้ายมึงก็ไม่ยกไม่ออกก่อนไม่ชิงออกก่อนเลย
ก็ได้เขาเดินมาหา
ซ้ายหยุดยกไปกระโดนโอ้โหแม่ยกขาเลย
เพราะว่าหมดก่อนเราเยอะแยะปากกัน แต่นี่ไม่เอา
เขาให้เดินมา
กันฟันเดินมาสิ
ฟันเดินไป
ต่อยแบบนี้มึงจะเอาอะไรที่ไหน
สี่ยกชิงดำเลยนะ
สามรอง
จริงดำพอเตะได้เขาตีดูมึงชนะนี่อย่ารู้มากเลย
ออกมาเป็นไม่ต่อเนื่องไม่ขยันนะ
เกียร์เดินไปเดินไปไม่ทำอะไรเดินไปรอระฆังยกไปเฉย พอเดินถอยมาก็ไปเตะ
ติดตามนะครับอีกหนึ่งรายการครับผู้ใหญ่นุ้ยคนสวยครับ วันที่31 มีนา
นี่นายชนะหรือนายแพ้เนี่ย แพ้ครับแม่เดี๋ยว อยู่บนเวทีออกอาวุธดุดันเหลือเกินนะ นายเนี่ยชนะทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วเดชฤทธิ์
ไฟต์
เนี่ย6ไฟต์นี้นะครับ ต่อยกับทางด้านคู่ชกเราเนี่ยฟ้าบุญมีเนี่ยอีกครั้งเนี่ยต่อยยากไหมฟ้าบุญมี
แต่ยากเขามาแข็งแรงครับคนเขามาแข็งแรง
ช่วง3ยกเนี่ยที่เราเป็นรองเนี่ยเราไปโดนอาวุธอะไรของน้องเขาถึงได้มาเป็นรอง
โดนตีครับโดนตี
แล้วหมด3ยกใครเป็นคนสอนคนไหน คนไหนครับ คนไหนนะคนไหนอ่ะ
ยับ
ยักไปแล้วยักไปแล้วยักสอนยังไงยักษ์จรัญสอนยังไง ให้เดินจับใน
ครับเดินจับในสู้ได้
แล้วจับในเนี่ยน้องคอเขาอ่อนไหม
เขาก็ไม่แข็งเท่าไหร่แต่แขนเขาดี
แขนก็ไล่ดีนะ
ครับเขาไล่แขนปกติ
แล้วไอ้ล้มเม็ดท้ายยก4เนี่ยหมดไหมถามจริง
ไม่หมดมองดูเวลาเหลือ4 วิจะทำให้ขาด
เหรอ
เลยล้ม
แม่ไปล้มลูกนั้นนี่รู้ราคามันก็เลยกระเตื้องขึ้นมา
ครับมองดูเวลาเหลือ4 วิจะทำให้มันขาด ล้ม
ล้ม แต่หมดไม่หมดใช่ไหม
ครับไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่แล้วก็ยก5ก็ชนะนะ
ครับ
แล้วในหัววันนี้มาไหมในหัวพระพิษ อัดฉีดไหม
ยังไม่อัดฉีดจะบอกว่าอยู่ในใจ
แล้วเดี๋ยวจะไปเอาอัดฉีดที่บนล็อกไหมเนี่ย
ครับ
อัดฉีดได้เท่าไหร่วันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน30,000หรือเปล่า
อยากจะได้สัก50,000มาต่อยแบบนี้นะมีอะไรจะบอกทางด้านในหัวพระพิษนิดนึง
ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
เดี๋ยวขึ้นไปบนล็อกพี่ประพิษอย่าลืมด้วยนะ30,000อีก20,000เป็น50,000
ครับผม
เอาละแม่วันนี้ต่อยได้ดีมากๆน้อง
โอ้โหตัดชายโครงนะครับดีว่าซี่ล่างนะถ้าซี่บนนี่ไม่แน่นะไม่หัวใจเลยอ่ะ
ครับ
อ้าว
ดูช้าๆชัดๆครับติดดิสเบรกไว้ด้วยครับซ้ายไม่โดนนะครับจะลงล่างก็ยังไม่ถึงครับ
มา
นี่ครับจังหวะสับ ยังไม่เต็มคมศอกครับเตะเสย
มาฟ้าบุญมีนะครับแดงน้ำเงินเดชฤทธิ์เด็ดโอ้โหกระต่อยเป็นนะครับแต่ว่ายังไม่หลุดยังไม่โดน ชายโครงนะครับซี่บนซี่ล่างนี่ไม่เท่าไรยังไม่จุก อ้าวปล้ำ นี่ออกตีนซ้ายนะครับขวาโต้มานี่พระรามจอหนวมตัดขาเลยทีเดียวนี่นะครับโยนทอดแหทอดไปทีเดียวล้มแล้วมาวัดดูกันยก5นะครับยังไม่ไปไหนคู่นี้ครับ
ติดตามนะครับอีกหนึ่งรายการครับผู้ใหญ่นุ้ยคนสวยครับ วันที่31มีนาที่วัดมะขามเท่าครับบ้านเดียวกับเดชฤทธิ์ที่โคราช